สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับครูน้ำค่ะ วันนี้นะคะครูน้ำมีกิจกรรมสนุกๆค่ะ มาให้เด็กๆได้ลองทำตามกันด้วยค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมประกอบอาหารค่ะ วันนี้สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนรู้ในหน่วยอะไรกันคะ หน่วย กล้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อาหารที่ครูน้ำจะทำเนี่ยก็จะต้องเกี่ยวกับกล้วยนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆทายกันดีกว่าค่ะว่า กล้วยเนี่ยเอามาทำอาหารอะไรได้บ้าง ใครเคยทานอะไรบ้างคะ กล้วยทอด ขนมข้าวต้มมัด ขนมกล้วย อะไรอีกคะ กล้วยบวชชี ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะครูน้ำจะพาเด็กๆมาทำขนมกล้วยบวชชีค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะ จะต้องชอบทานกันแน่ๆเลย อุปกรณ์นะคะในการทำกล้วยบวชชีเนี่ยเราจะต้องใช้อะไรบ้าง เราไปดูกันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กล้วยค่ะ ซึ่งกล้วยที่เรานำมาใช้ทำกล้วยบวชชีนะคะ จะต้องเป็นกล้วยที่ไม่ดิบแล้วก็ไม่สุกจนเกินไปค่ะ เพราะถ้าดิบนะคะ กล้วยก็จะแข็งแล้วก็ฝาดค่ะ แต่ถ้ากล้วยสุกเกินไปเนี่ยก็จะทำให้กล้วยเละได้ค่ะ อย่างที่สองสำคัญพอๆกันเลยค่ะ ก็คือ น้ำกะทิค่ะ โดยที่น้ำกะทิเนี่ยนะคะ จะเป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้ค่ะ อย่างต่อไปนะคะ อย่างที่สามก็คือน้ำตาลค่ะ ซึ่งเราจะใช้น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลทรายก็ได้เหมือนกันค่ะ และอย่างต่อไปนะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะ อย่างสุดท้ายเลยก็คือเกลือ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกล้วยบวชชีกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ในการทำกล้วยบวชชีของเรานะคะ เราก็จะทำน้ำกะทิก่อนเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากเปิดเตานะคะ นี่เลย คุณน้ำเปิดเตาแล้ว หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ น้ำกะทิค่ะ ลงไปในเตาเลย โอ้ น้ำใส่น้ำกะทิแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ใส่น้ำตาลค่ะ วันนี้นะคะคุณน้ำใช้น้ำตาล2อย่างเลยค่ะ เด็กๆ ก็คือเมื่อกี้นะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บ อันนี้คือน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะต้องคนเขาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นน้ำตาลจะไหม้ค่ะ คนเลยค่ะ ก็ใส่น้ำเปล่าด้วยนะคะ ใส่เกลือค่ะ เพื่อที่ตัดรสชาติหวานนิดนึงให้เขาเค็มนิดๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะเด็กๆ เพราะว่า ถ้าใช้ไฟแรงมากเนี่ยเดี๋ยวน้ำกะทินะคะเขาจะแตกมันค่ะ หลังจากที่เรากำลังต้มน้ำกะทินะคะ เราก็ปล่อยเขาไว้แป๊บนึง เราก็จะมาทำกล้วยค่ะ โดยที่เรานะคะ จะปอกกล้วยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ นี่เลย กล้วยที่คุณน้ำเลือกใช้นะคะ ก็จะสุกพอดีนะคะ ไม่ดิบแล้วก็ไม่งอมจนเกินไปค่ะ ปอกกล้วยออกมา แล้วก็เอาใยเขาออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณน้ำก็จะผ่ากล้วยค่ะ นี่เลย ผ่าเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็หั่นครึ่งค่ะ โดยที่ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องให้ใครช่วยคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ เป็นคน ช่วยเด็กๆหั่นกล้วยนะคะ เพราะว่ามีดเนี่ยมีความคมมากๆเลย ถ้าถูกมือเด็กๆนะคะ อาจจะเป็นแผลได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูน้ำก็ จะหั่นกล้วยนะคะ ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูน้ำนะคะ ก็ได้หั่นกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆ หั่นกล้วย1ลูกนะคะ ออกเป็น4ชิ้นค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ น้ำกะทิของเราก็เริ่มเดือดแล้ว เราก็เริ่มใส่กล้วยลงไปได้เลยค่ะเด็กๆ นี่นะคะ ใส่กล้วยลงไปต้มในน้ำกะทิเลยค่ะ ใส่กล้วยลงไปต้มในน้ำกะทิให้หมดเลยนะคะ โอ้โห กล้วยของคุณน้ำเต็มหม้อพอดีเลยค่ะเด็กๆ ถ้าไฟแรงเกินไปเด็กๆก็ลดไฟลงนะคะ จะได้ไม่ล้นออกมาค่ะ เราก็จะต้มกล้วยไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องช้อนฟองออกเรื่อยๆด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ กล้วยบวชชีของคุณน้ำนะคะ ก็สุกได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเด็กๆดูสิคะ สีเหลืองสวยน่าทานมากๆเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณน้ำจะปิดไฟก่อนนะคะ นี่เลย ปิดไฟแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เด็กๆ ค่อยๆตักนะคะ เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตักนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะปิดไฟเนี่ยยังมีความร้อนอยู่ เราก็จะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะเด็กๆ นี่ตักน้ำไปด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ น่าทานไหมคะ นี่เลยค่ะ กล้วยบวชชีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ สีสวยงดงามไม่ดำเลยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ วันนี้คุณน้ำก็พาเด็กๆนะคะ มาทำกล้วยบวชชีจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเด็กๆคนไหนอยากทานนะคะ มีกล้วยที่บ้านเนี่ยก็อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาทำกล้วยบวชชีทานด้วยกันนะคะ ทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ถ้าเด็กๆกลัวร้อนนะคะ พักเอาไว้ให้เขาเย็นก่อนสักนิดหนึ่งค่อยทานก็ได้ค่ะ หรือใครนะคะ ชอบทานเย็นๆ เอาเข้าตู้เย็นแล้วค่อยออกมาทานก็ยังได้เลยนะคะ วันนี้คุณน้ำก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ แล้วมาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ